สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมชาแนลค่ะ
เออ ถ้าได้ได้คลิปอยู่เด้ฮะ
มาค่ะนี่เที่ยง
เดี๋ยวยังไม่ได้แปดนาทีเลยยังไม่เริ่มงาน
เที่ยงเที่ยงทำมาแล้วค่ะ คนเที่ยงทำมาแล้ว
ตั้งแต่เที่ยงทำอะไรหรือยัง
<laughs> ก็ยัง
ว่าพี่เที่ยงทำพี่ยังทำนะ
<laughs> นั่น
เนี่ยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงทำอะไรหรือยัง
ยังรอก็ก็รอเที่ยงทำไง
นะ
มารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
ฮะ
เอาแล้ว
รู้ไหมเมื่อคืนเมื่อวานใครเก็บของ
เออ
เอาแล้ว
เครื่องเชื่อมนี่จมน้ำไปครึ่งหนึ่ง
เครื่องเชื่อมเนี่ยน้ำท่วมเลยเดี๋ยวเขาต้องมาล้างมาเช็ดนี่
เอาแล้วงานเข้า
เออ
เออ
เอาแล้ว ถึงกับสตัน
เครื่องมันเนี่ยน้ำเข้าในห้องเต็มเลย
สตัน
นั่น
อะ
น้ำเข้าขังอยู่ในห้องเต็ม
เอาแล้ว
แล้วทำอะไรอ่ะ
เลย
<laughs> สตัน
ฮะ เครื่องเชื่อมจมน้ำ
เอาแล้วความจริงเปิดเผย
เครื่องช่างลอยในน้ำเลย
ทำไมต้องรอ รู้ยังเหตุผล
เออ
แต่แต่วันเนี้ยเขามาเขามาปกติเวลาของเขาอ่ะดูดิฟ้าฝนอ่ะ ไม่ตก
นี
พี่ก็มาป่กติของพี่ไหมล่ะ
เมื่อเมื่อวานมาเช้าไงฝนตก เมื่อวานมาเช้า
พี่ชิดอะไรผิดทั้ง
ดูไฟเบอร์ไม่ตัดได้ไหมน้ำท่วมดู
เอาแล้ว
กดดูกดดู
ตัดได้สบายมาก
<laughs>
มันมันไม่ท่วมมอเตอร์
เป็นไงล่ะทีนี้ รู้เหตุผลถึงกับสตันไปสามวิ
เสียบปลั๊กยัง
เอาเอาไม่ออกแล้ว
เสียบปลั๊กยัง เสียบปลั๊กยัง
นี่เป็นงานแรกของเช้านี้นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาก็จะเกือบเที่ยงแล้วนะคะ
อะไรของเรา เปิดไฟหรือยัง
เสียบแล้วได้ยัง
แต่ว่าอุปกรณ์เรายังไม่ครบนะคะ ก็เลยต้องรออุปกรณ์ทั้งรอ
เสียบแล้วเสียบแล้ว
เสียบแล้วนะ
คนพร้อมครบกันด้วยค่ะ ก็ต่างคนต่างเพิ่งเสร็จภารกิจนะคะ เพิ่งได้มาเริ่มเนาะ นะคะ นี่คือเป็นเปิดประเดิมคลิปแรกของการทำงาน
ปึ๊บ โอ้ย ตอนไป
นี่ ทุกอย่างล้อหมุนสตาร์ทเครื่องโดย Family บ้านนานะคะ อ้าวอ้าวอ้าว เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้นะคะ เท่าที่ทราบเบื้องต้นก็น่าจะเป็นการขึ้นโครงหลังคานะคะ
ไม่ได้กันศาสตร์มันต้องให้ข้าม
จะพยายามมุงหลังคาให้ได้นะคะ วันนี้
ทางมันลงไปอย่างนี้ทำ
ถ้าวันนี้ห้องน้องโอมกับน้ำมนต์
ห้องน้ำก็ตรงนี้ ห้องน้ำก็มานี่ต่อมาเนี่ยแล้วใส่
นะคะ หนูต้องพูดแบบนี้ เพราะเมื่อวานเนี้ยอย่างที่ใครไปดูคลิปป้าแตนชาแนลเนาะ
เพราะน้ำยังไงมันก็จบมาที่กระเบื้องอยู่แล้ว
จะเห็นว่าเมื่อวานน้องน้ำมนต์เดินจากลำมา
จะไปตัดให้มันสั้นอย่างนี้ ดูดิไม้ระแนง
มาดูแล้วบอกว่าห้องบนหนูจอง
ไม้บ้าเลยตัดขนาดไหนนะคง
กลายเป็นห้องล่างของพี่โอม ก็เลยต้องใช้คำว่าห้องน้องน้ำมนต์และห้องน้องโอม
จก
นะคะ ที่พยายามจะขึ้นโครงหลังคาวันนี้ค่ะ
จักอะไรเขาเรียกอะไรจักอะไร
โตบ้านผมอ่ะ
ไม่จิ้งจก
เอาละ
เอ๊ะ
แกเรียกจักโต แล้วจิ้งจกอ่ะ
ขี้เกียจ
จกก็จกเลย ฮะ
<laughs> ขี้เกียจ
เยี่ยมเขาเรียกอะไรภาษาเหนือน่ะ
จกเลยนะครับ
ถ้าภาษาอีสานก็ขี้เกียจ ขี้เกียจลุง ตุ๊กแกก็กับแก่
ที่เขามาทำเองนะ
<laughs>
โก้เลยนะ
นะคะ อันนี้ภาษาอีสานวันละคำนะคะ โอ้วันนี้แดดร้อนนะคะ วันนี้
ก็คือปิดเลยใช่ไหมลุง ปิดได้เลยหรือว่าไง
อ่าแฟมิลี่บ้านนาถึงกับขั้นยืนดูเหตุการณ์นะคะ
ซื้อได้ยังไงเนี่ย
ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อน
มันมองอะไรล่ะครับ
แม่เหล็กไม่มีเลยเนี่ยมันต้องมีลูกมีแม่เหล็กดิดู เวลายิง เวลายิงเลเซอร์ไปตรงนี้ก็
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูใช่ไหมไม่รู้นะ เห็นเห็นก็ซื้อมาแค่นั้น
ว่าบ่ใส่เก่ามานะ
<laughs> เสียความรู้สึกใช่ไหมอุตส่าห์สั่งมา ยังไงฮะได้ไหม
ไม่ได้เรื่องครับอย่างนี้
พี่ๆสังเกตจิโกเจแปน
ครับที่ตรง
วันนี้ก็เช่นกันนะคะ เอาเสื้อเข้าในอีกแล้ว ทำงานด้วยความสุภาพนะคะ โอ้ยอยากจะขำ
เท่าไหร่นะ โอ้ ให้เฉยๆไม่เอาเลย
เอามาเอามา
ดูหน้าลุงช่าง
เอามาลงมา
น้อยใจน้อยใจ
จะเอาไปเก็บ
น้อยใจ
ดูหน้าลุงช่าง
มันไม่มีคนให้
เอาจริงเนี่ยอันเนี้ย เงิน
เฮ้ยพี่ใช้ได้พี่ใช้ได้พี่ใช้ได้พี่ใช้ของถูกได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว ถามตรงๆ เงิน เอฟ ซี ซื้อเปล่า
เงินพี่เนี่ย
เอ้ยจริง
เอาแล้ว
เออ
เปล่า
เอาแล้ว
สแกนจ่ายตรงๆเลยเนี่ย
<laughs> มีการเผากันเกิดขึ้นแล้ว
ไปเอาหน่อยมาได้พักคิด
ยัง
หาไป หาไป ซิลิโคนมาไหนปะ
นั่น
ปลายมันอยู่ไหนเนาะถุงมันอยู่ไหนที่กู
เจ้าซื้อมาแล้วเจ้าไปใส่บัตรเนี่ย
ไงมันถึงมันหายไปไงถุงมันอยู่เนี่ยอะไรบนเนี่ยไม่รู้ใครเก็บ มันมีถุงอยู่กับไอ้
ลุงช่างก็เตรียมพร้อม
ดูที่ข้างล่างมีไหมใคร
ถุงนี้ถุงอะไรเนี่ยดูดิเตย
หืม
นี่ไงนี่นี่
ไม่ว่างถ่ายคลิปอยู่
เอออันนี้ก็รอดอีกแล้ว
<laughs> ดูสิ
ว่าแล้วก็รอด
ยังจะให้มีส่วนร่วม
เออไม่ใช่นะพี่ถ้าถุงนั้นไม่ใช่
นี่ถุงนี้นะพี่ชิกำลังลื้อหายตอนนี้
อุ้ยรอบ
มันถูกน้ำไหมฝนตกฝนตกมันรอด มันต้องรอให้มันแห้ง
อย่างหนึ่งตัวนี้มันไม่น่าออกด้วยมั้ง
เพราะแต่ต้องให้มันแห้งถ้ามันมีคราบน้ำอยู่ถ้ามันเปียกอยู่มัน
ก็แน่นอยู่นะลุงนะ
ฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเปิดคลิปแรกสำหรับช่องมนโอมชาแนลนะคะ
มันแห้งไง
ของกัดของสำหรับการทำงานที่ทุ่งนาจำปาดงเนาะ นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เป็นเปิดคลิปแรกนะคะ อ่าหนูได้บอกนะคะว่าเป้าหมายวันนี้ก็จะทำขึ้นโครงหลังคานะคะ ห้องของน้ำมนต์และห้องน้องโอมนะคะ ก็มาดูกันว่าวันนี้ลุงช่างจะพาทีมได้ไปถึงไหน
ขึ้นขึ้นบันไดมาถ่ายด้านบนดิ
No <laughs>
ไฟไม่เข้านะ เข้านะ
สามหนุ่มนะคะ วันนี้ก็แก๊กก็แก๊ก
เราจะต้องยิง เนี่ยถ้าไฟเกิน
ลุงช่างกับคุณจิโกคุมบน พี่ชิปคุมล่างนะคะ วันนี้ อ้าว
โก้ต้องไปแล้ว
อยู่ไหน
แต่บ่เมื่อยบ่ตา
อะไรโยนอะไรมา
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอา เก่าฟ้า นั่นบ่แม่นบ่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ฝาอะไร
เอาย้อนขึ้นไปเบิ่งหนึงเห็นไหม
ไม่เห็น
ไหน โยนอะไรมา
แล้วบอกให้ฟ้าอย่างนั้นฟ้าซิลิโคน
เอ้าอยู่ไหนอะ
แล้วกระซาม
<laughs>
เว้นกระซามย้อนขึ้นไปแล้ว
มีศูนย์
เอาอยู่ไหนเอ้า
กระซามแล้ว ไม่กระซามแล้ว
เขาเก็บไปแล้ว มีแกล้งกันนะคะ
ให้ใช้ของก็ตามหาก็ไม่ได้เนาะ กระเป๋าอยู่ไหนอยู่ไหนแค่นั้นตอบมาเดี๋ยวว่าโยนขึ้นไปตรงไหน เขาจะได้หา โยนขึ้นมาไหนเมื่อกี้นี่
โอ้ยเน็ตอยู่หูจิโก้นะ
อันนี้บอก
เน็ตอยู่หูจิโก้เมื่อกี้นะ
โยนเด้งมาปุ๊บเข้าหูนี่เลยอะกึ้งกึ้งเนี่ย เริ่มตรงไหนก่อนครับ วัด
เดี๋ยวจากมอเตอร์จะเข้า
ถ้ามันถ้ามันเฉียงจากนู่นมาผมว่ามันจะลงแค่ประมาณตรงนี้เองนะเนี่ย ใช่ไหม เพราะมันองศานี่มากชัน
ไอ
พูนลงแผ่นที่สองพุ่น
ไม่ถึง
ชิดไอ้นั่นเราเท่าไหร่
ไม่ถึง
ถึง
แผ่นซิงค์เราเท่าไหร่นะ
แผ่นนี้แหละเชื่อผมดิมันต่ำ
ห้าเมตร
ห้าเมตรชัวร์ป่ะ ห้าเมตรพอดีป่ะ
ไปสร้างหาเมตรเนาะ
ฮะห้าเมตรเศร้าหรือห้าเมตร
กัน สร้างหาเมตร
วัดดูสิ จะได้ตัดเหล็กนะ
เอา ไปว่างไว้แต่ละตลับเมตรนะ
อะไร
สั่ง สั่งน้ำมากระแทกกระเดือกหน่อยไหมเดี๋ยวเอ้ย
ไปสร้างแล้วมันบ่มันบ่เอามาให้ข่อยอยู่
สั่งจักอย่าง
สร้างแต่กาแฟแล้วตอนไปกินข้าว
นะ
จิโกอะไรจิโก
เอาเหมือนลุงครับ
เหมือนไม่ได้
<laughs> ห้ามเหมือนยัง
ถ้าเหมือนลุงก็ลุงลุงก็จะมีเมียเหมือนคุณตุ๊กกี้ไม่เอา
ไม่เอาลุง <laughs> เอา
จับดูตุ๊กแก
เอาเหมือนพี่ชิดก็ได้งั้นล่ะ
มีการใช้หนูก่อนเดี๋ยววางก่อนนะคะพี่พี่โอ้ย
เอาเหมือนกันได้ไงไม่ได้
จับอะไร
ผมเหมือนกันว่าท่านวะ จับตลับเมตรไอ้แผ่นไอ้บนสุดนะแผ่นเอาแผ่นบนแผ่นบน
บนสุดบนสุดขอบบนสุด
ให้มันเกี่ยวใช่ไหม
ใช่
จับดีๆดินิ่งๆดิ
เอาปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะคุณตุ๊กกี้ก็มีส่วนร่วมในการจับตลับเมตรนะคะ
โอเคหาเมตรพอดีเป๊ะ
มีส่วนร่วมในการจับตลับเมตร
ห้าเมตรก็
<laughs>
เอา
เออ
หาเมตรพอดีแล้วนะ
ไม่หาเมตรพอดีมันจะเพียงเหรอเนาะ
ก็ขอบพระคุณพี่ๆสำหรับคลิป
โอ้ เอา
อ่าแรกของ
สี่เมตร
นี่นี่
การทำงานวันนี้นะคะ
หกสิบ
โอ้ยเงาบ่เนี่ยโอ้ย
สำหรับช่องมนโอมชาแนลนะคะ
กับสี่เมตรหกสิบกับฟังละยี่สิบเซนเด้
เดี๋ยวไว้รอติดตามคลิปที่สองนะคะว่างานเดินถึงไหนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ที่สั่นแท้ แต่ว่าจะเอาแค่ลบคำมาสัก